ชื่อวิทยาศาสตร์ Glochidion littorale Blume Bell ชื่อวงศ์คือ ยูโฟเบียซีอี มันปู เป็นพันธุ์ไม้ธรรมชาติ เป็นไม้พุ่มขนาดใหญ่ สูงกว่า สิบห้า เมตร พบขึ้นในป่าดิบชื้น หรือที่ราบแถบเชิงเขา ป่าน้ำกร่อยป่าพรุ เป็นไม้พื้นเมืองประจำถิ่นภาคใต้ของไทย มีพบแพร่กระจายในประเทศอินเดีย ศรีลังกา เวียดนาม มาเลเซีย ต้นมันปู มีชื่อเรียกหลายอย่าง เช่น แถบชุมพร เรียกชุมเสร็จ พุงหมู แถบตรังนครศรีธรรมราช เรียก มันปู มันปูใหญ่ นราธิวาส เรียก นกนอนทะเล ทางภาคใต้ยังมีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น สมเสร็จยอดเถเป็นต้น แต่โดยทั่วไปเรียกกันว่า มันปู ใบมันปู ยอดมันปู ส่วนที่นิยมนำมาเป็นผัก คือยอดอ่อนใบอ่อนนำมาเป็นผักสด ลวกจิ้มน้ำพริกต้มกะทิ รสชาติอมฝาดนิดหน่อย มันหวาน คนต่างถิ่นชอบนำมาเป็นผักลวกจิ้มน้ำพริก ผักสดแกล้มลาบ ก้อยพล่า ยำ มีความอร่อยลงตัว เป็นที่นิยมมาก มีการนำเอามาปลูกในสวนหลังบ้าน ประดับหน้าบ้านก็มีต้นมันปูจะแยกยอดอ่อนได้รวดเร็วมากในช่วงฤดูแล้ง แต่ถ้าได้รับน้ำบ้างก็ยังแตกยอดใบให้สามารถเก็บมารับประทานหรือนำยอดไปขายได้ ต้นมันปูเป็นพืชที่ทนแล้งได้ ต้องการแสงแดดเต็มวัน ทนต่อดินเค็ม จึงทำให้นิยมนำมาปลูกเพื่อให้ร่มเงาและใช้เพื่อรับประทาน ปัจจุบันพบว่ามีการปลูกต้นมันปูทั้งบริเวณหน้าบ้าน หลังบ้าน และสามารถปลูกเป็นรั้วเพื่อให้ร่มเงาได้อีกด้วย รากและลำต้นมันปูต้มเป็นยา มีสรรพคุณแก้ร้อนใน และบำรุงร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยม ใบอ่อนและยอดอ่อน เมื่อนำมาเป็นผัก ประโยชน์โดยตรงคือสร้างอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ต่อต้านการเกิดมะเร็งลักษณะเด่นของมันปู คือ ลำต้น เป็นไม้พุ่ม สูง สองถึงสาม เมตร ปลายกิ่งห้อยลง ใบเดี่ยว เรียงสลับสองข้างของกิ่งแผ่นใบรูปรีถึงรูปไข่กลับ ยาว ห้าถึงสิบ เซนติเมตร กว้าง สี่ถึงห้าจุดห้า เซนติเมตร ผิวใบเกลี้ยงทั้งสองด้าน ปลายใบมนโคนใบสอบเส้นแขนงใบ ห้าถึงเจ็ด คู่ ก้านใบยาว สามถึงห้า มิลลิเมตร ดอกเล็กสีเขียวอ่อน แยกเพศอยู่ตนเดียวกัน ออกเป็นกระจุกตามง่ามใบ กลีบเลี้ยงหกกลีบ ไม่มีกลีบดอก ผลแก่สีชมพูถึงแดง กลมแป้นสูง หนึ่งจุดสองถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร กว้าง หนึ่งจุดห้าถึงสอง เซนติเมตร มี สิบถึงสิบสอง พู เมื่อพูแห้งมี สิบถึงสิบสอง เมล็ด เมล็ดเล็ก ค่อนข้างกลม มีเยื่อสีแดงหุ้ม ติดที่ปลายของแกนผล บริเวณที่พบคือ ข้างอาคารคหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต